ปวัตติวาระ อุปทวาระ ปัจจุปันนวาระ อนุโลมนัย ปุคคลวาระ จักขายตนะมูละ คานายตนะมูลียมกะ อนุโลมปุจฉา ยัสสะ จักขายตนัง อุปัชชติ ตัสสะ คานายตนัง อุปัชชติติ จักขายตนะกำลังเกิดแก่บุคคลใด คานายตนะก็กำลังเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม จักขายตนะกำลังเกิด คานายตนะก็กำลังเกิด เราก็มาพูดสามครั้งก่อนนะคะ พูดสามครั้งพูดว่า จักขายตนะกำลังเกิด องค์ธรรมได้แก่บุคคลที่มีจักขุเกิดได้ ซึ่งกำลังเกิดในปัญจโวการภูมิ ยี่สิบหก ซึ่งเราก็ทราบแล้วว่าปัญจโวการภูมิ ยี่สิบหก ก็คือกามภูมิ สิบเอ็ด และรูปภูมิ สิบห้า เว้นอสัญญสัตตภูมินั่นเอง พูดครั้งที่สองว่าจักขายตนะกำลังเกิด แต่คานายตนะไม่ใช่กำลังเกิด เราก็ไปดูนะคะว่าจักขาเกิดได้ แต่คานะเกิดไม่ได้ คานะเกิดไม่ได้ก็คือ บุคคลที่มีคานะบกพร่องตามกรรมประเภทที่สองและสาม แล้วก็ รูปภูมิ สิบห้า เว้นอสัญญสัตตภูมิหนึ่ง ไม่มีคานะเกิดนะคะ พูดครั้งที่สามว่าจักขายตนะก็กำลังเกิด คานายตนะก็กำลังเกิด ก็จะได้องค์ธรรมคือกามภูมิ สิบเอ็ด บุคคลที่มี จักขุเกิดได้ บาลีก็จะว่าสจักขุกานัง สำหรับคานะเกิดไม่ได้ก็คืออะคานะกานัง ถ้าคานะเกิดได้ก็คือ คา เอ่อ ถ้าคานะเกิดได้ก็คือสะคานะกานังนะคะ วิสัชนา ก็เลย จะเป็น วิสัชนาสจักขุกานังอะคานะกานัง อุปปัชชันตานัง เตสัง จักขายตนัง อุปัชชติ โนจะเตสัง คานายตนัง อุปัชชติ สจักขุกานัง สคานกานัง อุปปัชชันตานัง เตสัง จักขายตนันจะ อุปัชชติ คานายตนันจะ อุปัชชติ บุคคลที่มีจักขุเกิดได้ คานะเกิดไม่ได้เหล่านั้นกำลังเกิด จักขายตนะกำลังเกิด แต่ คานายตนะไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลเหล่านั้น บุคคลที่มีจักขุและคานะเกิดได้เหล่านั้นกำลังเกิด จักขายตนะก็กำลังเกิด คานายตนะก็กำลังเกิด ในอนุโลมปุจฉา องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ ทุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่ง สุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่ง ที่เป็นสังเสทชะและคัพภเสยยกะ อันมีจักขุเกิดได้ คานะเกิดไม่ได้ ซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิ ทุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่ง สุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่ง ที่เป็นคัพภเสยยกะ ผู้จะตายในระหว่างจักขุเกิดแล้ว แต่คานะยังไม่เกิด ซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิ ที่เรียกว่า อุปาทขณะสมังคีของอเหตุกะปฏิสนธิจิตสอง เจตสิก สิบ กัมมชกราบ สาม หก ติเหตุกะปุถุชนหนึ่ง ผลเสกขะบุคคลสาม ซึ่งกำลังเกิดในรูปภูมิที่เรียกว่าอุปาทขณะสมังคีของรูปาวจรปฏิสนธิจิตห้า เจตสิกสามสิบห้า กัมมชกราบสี่ และ ปุถุชนสี่ ผลเสกขะบุคคลเบื้องต่ำสอง อันมีจักขุและคานะเกิดได้ ซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิที่เรียกว่าอุปาทขณะสมังคีของกามาวจรปฏิสนธิจิตสิบ เจตสิกสามสิบสาม กัมมชกราบสาม เจ็ด องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่ องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้น ปฏิโลมปุจฉา ยัสสะวาปนะ คานายตนังอุปปัชชติ ตัสสะจักขายตนังอุปปัชชตีติ หรือว่าคานายตนะกำลังเกิดแก่บุคคลใด จักขายตนะก็กำลังเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม คานายตนะกำลังเกิดกับจักขายตนะก็กำลังเกิด แล้วก็มาพูดสามครั้ง โดยพูดครั้งที่หนึ่งว่าคานายตนะกำลังเกิด องค์ธรรมได้แก่บุคคลที่มีคานะเกิดได้ ซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิสิบเอ็ด พูดครั้งที่สองว่า คานายตนะกำลังเกิด แต่จักขายตนะไม่ใช่กำลังเกิด ในกามภูมิสิบเอ็ดนั้น คานาคานะเกิดได้ แต่จักขุเกิดไม่ได้ ก็ได้แก่บุคคลที่ จักขุขาดตกบกพร่องตามกรรม หนึ่ง สอง สาม ซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิเบื้องต่ำหก ที่ ที่เหลือก็พูดครั้งที่สามว่า คานายตนะก็กำลังเกิด จักขายตนะก็กำลังเกิด บาลีสำหรับมีฆานะก็คือสักคานกานัง จักขุเกิดไม่ได้ก็คืออาจักขุกานัง ถ้าจักขุเกิดได้ก็คือสจักขุกานัง ก็วิสัชนาดังนี้นะคะ วิสัชนาสคานกานังอาจักขุกานัง อุปปัชชันตานังเตสัง ฆานายตนังอุปปัชชติ โนจะเตสังจักขายตนังอุปปัชชติ สคานกานังสจักขุกานัง อุปปัชชันตานังเตสัง ฆานายตนันจะอุปปัชชติ จักขายตนันจะอุปปัชชติ บุคคลที่มีฆานะเกิดได้จักขุเกิดไม่ได้เหล่านั้นกำลังเกิด ฆานายตนะกำลังเกิด แต่จักขายตนะไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลเหล่านั้น บุคคลที่มีฆานะและจักขุเกิดได้เหล่านั้นกำลังเกิด ฆานายตนะก็กำลังเกิด จักขายตนะก็กำลังเกิด ในปฏิโลมปุจฉา องค์ธรรมของสันนิหานบทได้แก่ ทุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่ง ที่เป็นโอปปาติกะ อันมีฆานะเกิดได้ จักขุเกิดไม่ได้ ซึ่งกำลังเกิดในอบายภูมิ ทุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่ง สุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่ง ที่เป็นสังเสทาชะ และคัพภเสยยกะ อันมีฆานะเกิดได้ จักขุเกิดไม่ได้ ซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิ ทุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่ง สุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่ง ที่เป็นคัพภเสยยกะ ผู้จะตายในระหว่างฆานะเกิดแล้ว แต่จักขุยังไม่เกิด ซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิ ที่เรียกว่า อุปาทขณะสมังคีของอเหตุกะปฏิสนธิจิตสอง เจตสิกสิบ กัมมชกราบสามหก และปุถุชนสี่ ผลเสกขะบุคคลเบื้องต่ำสอง อันมีฆานะและจักขุเกิดได้ ซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิ ที่เรียกว่า อุปาทขณะสมังคีของกามาวจรปฏิสนธิจิตสิบ เจตสิกสามสิบสาม กัมมชกราบสาม เจ็ด องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่ องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้น ปวัตติวาระ อุปทาวาระ ปัจจุปันนวาระ ปัจจนิกนัย ปุคลวาระ จักขายตนะมูละ ฆานายตนะมูลียมกะ อนุโลมปุจฉา ยัสสะ จักขายตนัง นุปปัชชติ ตัสสะ ฆานายตนัง นุปปัชชติติ จักขายตนะไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลใด ฆานายตนะก็ไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม จักขายตนะไม่ใช่กำลังเกิดกับคานายตนะไม่ใช่กำลังเกิดก็นำมาพูดสามครั้งว่า พูดครั้งที่หนึ่งจักขายตนะไม่ใช่กำลังเกิดองค์ธรรมได้แก่บุคคลทั้งหมดที่กำลังตายในสามสิบเอ็ดภูมิ และบุคคลที่ จักขุเกิดไม่ได้ซึ่งกำลังเกิดใน อรูปภูมิสี่อสัญญสัตตภูมิหนึ่ง บุคคลที่จักขุขาดตกบกพร่องตามกรรมหนึ่ง สอง สามซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิเบื้องต่ำหก พูดครั้งที่สองว่า จักขายตนะไม่ใช่กำลังเกิดแต่คานายตนะกำลังเกิด ก็มาพิจารณาในแต่ละกลุ่มองค์ธรรมก็จะเห็นว่า จักขายตนะไม่ใช่กำลังเกิดจะมีคนที่บกพร่องประเภทที่หนึ่ง สอง สาม คานายตนะ กำลังเกิดกลุ่มนี้เกิดได้ ก็จะเหลือคนที่บกพร่องทั้ง จักขุและคานะ ไปเป็นสองบท บกพร่องตามกรรมก็จะเหลือแค่ประเภทที่สองและสามเพราะจักขุก็บกพร่องด้วยคานะก็บกพร่องด้วยนะคะ สำหรับคนตายนั้น เขา เรียกว่า คัน จักขาก็ไม่ใช่กำลังเกิดคานาก็ไม่ใช่กำลังเกิดอยู่แล้ว แล้วก็คนที่เกิดอยู่ในรูปภูมิสี่อสัญญสัตตภูมิหนึ่งจักขายตนะหรือจักขุก็ เรียกว่าเกิดไม่ได้ คานะก็เกิดไม่ได้อยู่แล้วค่ะ ก็วิสัชนาโดยเอาหนึ่งบทขึ้นก่อน ไม่มีจักขุหรือจักขุเกิดไม่ได้ก็อาจจักขุกานัง คานะเกิดได้ก็สะ คานะกานังคานะเกิดไม่ได้ก็อาคานะกานังจึงวิสัชนาดังนี้ค่ะ วิสัชนาอาจักขุกานังสะคานะกานังอุปปัชชันตานังเตสังจักขายตนังนุปปัชชติโนจะเตสังคานายตนังนุปปัชชติ สัพเพสังจวันตานังอะจักขุกานังอะคานกานังอุปปัชชันตานังเตสังจักขายตนัญจะนุปปัชชติคานายตนัญจะนุปปัชชติ บุคคลที่มีจักขุเกิดไม่ได้คานะเกิดได้เหล่านั้นกำลังเกิด จักขายตนะไม่ใช่กำลังเกิดแต่คานายตนะกำลังเกิดแก่บุคคลเหล่านั้น บุคคลทั้งหมดที่กำลังตายก็ดีบุคคลที่จักขุและคานะเกิดไม่ได้เหล่านั้นกำลังเกิดก็ดี จักขายตนะก็ไม่ใช่กำลังเกิดคานายตนะก็ไม่ใช่กำลังเกิด ในอนุโลมปุจฉาองค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ ทุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งที่เป็นโอปปาติกะอันมีจักขุเกิดไม่ได้ฆานะเกิดได้ซึ่งกำลังเกิดในอบายภูมิ ทุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งสุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งที่เป็นสังเสทชะและคัพภเสยกะอันมีจักขุเกิดไม่ได้ฆานะเกิดได้ซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิทุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งสุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งที่เป็นคัพภเสยกะผู้จะตายในระหว่างฆานะเกิดแล้วแต่จักขุยังไม่เกิดซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิที่เรียกว่าอุปาทขณะสมังคีของอาเหตุกะปฏิสนธิจิตสองเจตสิกสิบกัมมชกลาปสามหก และปุถุชนสี่ผลบุคคลสี่ซึ่งกำลังตายในสามสิบเอ็ดภูมิที่เรียกว่าภังคขณะสมังคีของจุติจิตสิบเก้าเจตสิกสามสิบห้ากัมมชรูปชีวิตตนวกกราบที่ดับครั้งสุดท้าย ทุกติอเหตุกะบุคคลหนึ่งสุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งที่เป็นสังเสทชะและคัพภเสยกะอันมีจักขุและฆานะเกิดไม่ได้ซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิ ทุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งสุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งที่เป็นคัพภเสยกะผู้จะตายในระหว่างจักขุและฆานะยังไม่เกิดซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิที่เรียกว่าอุปาทขณะสมังคีของอเหตุกะปฏิสนธิจิตสองเจตสิกสิบกัมมชกลาปสามห้า สุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งติเหตุกะปุถุชนหนึ่งผลเสกขะบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดในอสัญญสัตตภูมิอรูปภูมิที่เรียกว่าอุปาทขณะสมังคีของอรูปาวจรปฏิสนธิจิตสี่เจตสิกสามสิบชีวิตตนวกกราบที่เกิดในขณะแรกองค์ธรรมของสังสยบทได้แก่ องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้น ปฏิโลมปุจฉายัสสะวาปนะคานายตนังนุปปัชชติตัสสะจักขายตนังนุปปัชชตีติ คานายตนะ หรือว่าคานายตนะไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลใดจักขายตนะก็ไม่ใช่กำลังเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม คานายตนะไม่ใช่กำลังเกิดจักขายตนะก็ไม่ใช่กำลังเกิด นำมาพูดสามครั้ง โดยพูดครั้งที่หนึ่งว่าฆานายตนะไม่ใช่กำลังเกิด องค์ธรรมได้แก่บุคคลทั้งหมดที่กำลังตายในสามสิบเอ็ดภูมิ และบุคคลที่ฆานะเกิดไม่ได้ ซึ่งกำลังเกิดในรูปภูมิสิบหก อรูปภูมิสี่ บุคคลที่ฆานะขาดตกบกพร่องตามกรรม สอง สาม ซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิเบื้องต่ำห้า เว้นนิรยภูมิ นำมาพูดครั้งที่สองว่าฆานายตนะไม่ใช่กำลังเกิด แต่จักขายตนะกำลังเกิด ก็พิจารณาไปทีละกลุ่มนะคะ คนที่ตายในสามสิบเอ็ดภูมิ ทั้ง ฆานะและจักขุ ไม่ใช่กำลังเกิดโดยแน่นอนและ ต่อไปไปดูกลุ่มที่สองที่บุคคลที่ฆานะเกิดไม่ได้ ซึ่งกำลังเกิดในรูปภูมิสิบหกกับอรูปภูมิ สี่ ภูมิไหนจักขุเกิดได้ก็คือใน รูปภูมิสิบห้าเว้นอสัญญสัตตภูมิหนึ่ง จะมีจักขุเกิดได้แม้ฆานะจะเกิดไม่ได้ ฉะนั้นคน ขาเกิด ก็จะเหลืออสัญญสัตตภูมิกับอรูปภูมิสี่ ต่อไปไปดู บุคคลที่ฆานะขาดตกบกพร่องตามกรรมประเภทสองสามซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิเบื้องต่ำห้านั้น มีคนที่จักขุเกิดได้ไหมอ่าบกพร่องเฉพาะฆานะแต่จักขุเกิดได้ก็มีแล้วก็บกพร่องสองอย่างก็มีนะคะตามกรรมประเภทที่สองสามแล้วแต่ว่าจะบกพร่องเฉพาะฆานะ จักขุเกิดได้หรือ ฆานะก็บกพร่อง จักขุก็บกพร่องบกพร่องสองอย่างก็ได้ฉะนั้นบาลี ฆานะเกิดไม่ได้ก็คืออะคานกานัง จักขุเกิดได้ก็คือสจักขุกานังจักขุเกิดไม่ได้คืออะจักขุกานัง ก็วิสัชนาดังนี้นะคะวิสัชนาอะคานกานังสจักขุกานังอุปปัชชันตานังเตสังคานายตนังนุปปัชชติโนจะเตสัง จักขายตนังนุปปัชชติ สัพเพสังจวันตานังอะคานกานังอะจักขุกานังอุปปัชชันตานังเตสังคานายตนันจะนุปปัชชติ จักขายตนันจะนุปปัชชติ บุคคลที่มีฆานะเกิดไม่ได้จักขุเกิดได้เหล่านั้นกำลังเกิดฆานายตนะไม่ใช่กำลังเกิดแต่จักขายตนะกำลังเกิดแก่บุคคลเหล่านั้น บุคคลทั้งหมดที่กำลังตายก็ดีบุคคลที่ฆานะและจักขุเกิดไม่ได้เหล่านั้นกำลังเกิดก็ดี ฆานายตนะก็ไม่ใช่กำลังเกิดจักขายตนะก็ไม่ใช่กำลังเกิด ในปฏิโลมปุจฉาองค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ ทุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งสุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งที่เป็นสังเสทาชะและคัพภเสยยกะอันมีคานะเกิดไม่ได้จักขุเกิดได้ซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิ ทุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งสุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งที่เป็นคัพภเสยยกะผู้จะตายในระหว่างจักขุเกิดแล้วแต่คานะยังไม่เกิดซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิที่เรียกว่าอุปาทขณสมังคีของอเหตุกะปฏิสนธิจิตสองเจตสิกสิบกัมมชกราบสามหก ติเหตุกะปุถุชนหนึ่ง ผลเสกขะบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดในรูปภูมิที่เรียกว่าอุปาทขณสมังคีของรูปาวจรปฏิสนธิจิตห้าเจตสิกสามสิบห้ากัมมชกราบสี่ และปุถุชนสี่ ผลบุคคลสี่ซึ่งกำลังตายในสามสิบเอ็ดภูมิที่เรียกว่าภังคขณสมังคีของจุติจิตสิบเก้าเจตสิกสามสิบห้ากัมมชรูปชีวิตตนวกกราบที่ดับครั้งสุดท้าย ทุกติอเหตุกะบุคคลหนึ่งสุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งที่เป็นสังเสทาชะและคัพภเสยยกะอันมีคานะและจักขุเกิดไม่ได้ซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิ ทุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งสุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งที่เป็นคัพภเสยยกะผู้จะตายในระหว่างคานะและจักขุยังไม่เกิดซึ่งกำลังเกิดในกามภูมิที่เรียกว่าอุปาทขณสมังคีของอเหตุกะปฏิสนธิจิตสองเจตสิกสิบกัมมชกลาภสามห้า สุคติอเหตุกะบุคคลหนึ่งติเหตุกะปุถุชนหนึ่งพ้นเสกขะบุคคลสามซึ่งกำลังเกิดในอสัญญาสัตตภูมิอรูปภูมิที่เรียกว่าอุปาทขณสมังคีของอรูปาวจรปฏิสนธิจิตสี่เจตสิกสามสิบชีวิตนวกกราบที่เกิดในขณะแรก องค์ธรรมของสังสยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้น
ก็เพียงแค่คิดจิตตรองดูว่ามีการให้ มีรักหมดใจให้ใครก็ได้ ไม่หวังผล ใครครวญอยู่ทุกคืนวัน ให้ได้ทุกอันที่มีเหตุผล ร่างกายของคนไม่จีรัง คิดดูบ้างไหมว่าให้ใครใครหนอ ก็คือได้ ละออกจากใจก็เพียงนอกกาย อย่าจริงจัง ก็เพียงเธอมองให้เห็นเองฝากเพลงนี้มา ให้ฟัง ให้ได้แม้ยังไม่มีใครชม จากหา ก็คือการให้ ให้ได้จากใจ ไม่มีช้ำระทม ไม่ได้คิดโง่งม ก็เพียงได้คิดสงสาร ให้ได้ออกจากภายใน ให้ด้วยใจเมตตา หากเพียงกล่าวมาว่าให้คนเขา ให้เราดีแน่ จงคิดเปลี่ยนแปลเรื่องแท้อย่าเศร้า อุรา อย่าหลงกิเลสเมามัวเลี้ยวมองรอบตัวดีกว่า ว่าให้เถิดหนา ทุกลมหายใจ